การลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่ง่ายมากและทำได้ง่ายทำได้จริงอิ่มด้วยไม่ต้องอดลดไปประมาณ14กิโลค่าน้ำตาลและค่าไขมันครั้งนี้ดีกว่าทุกครั้งที่เจาะมาเลยค่ะดีค่ะชื่อพี่สาวนะคะนลินีนามสกุลเทวนาเศรษฐกิจอายุ59ปีนะคะอาชีพรับราชการค่ะพี่มีโรคประจำตัวพี่เป็นไขมันในเลือดสูงนะคะแล้วก็โรคปวดข้อจะเสียวในข้อเข่าหน้านี้พี่พยายามลดน้ำหนักมาเหมือนกับว่าอยากจะลดแต่มันไม่ลดมันกลับเด้งขึ้นเด้งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหมอจะเน้นในเรื่องของลดแป้งทานข้าวน้อยแล้วก็ไปเน้นโปรตีนจากเนื้อสัตว์อะไรพวกเนื้อนมไข่ค่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่
ครับ อ๋อ
happy อะค่ะหมอมันเหมือนถูกบังคับยังไงพี่กลนะคะมันลดลงเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะหมอมีอยู่วันนึงพี่กลับจากทำงานมาปกติอะพี่กลับจากทำงานพี่จะไม่เล่นโทรศัพท์และไม่ใช้โทรศัพท์อยู่มาเปิด Facebook ดูคลิปหมอแบงค์3เคล็ดลับเนาะมันก็เด้งขึ้นมา รู้สึกว่ามันสวนกระแสจากที่การลดน้ำหนักแบบเดิมของคนทั่วไปอะเน้นเรื่องโปรตีนตัดแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่ค่อยทานผลไม้หวานๆ
อา
ทุเรียนอย่างเงี้ยห้ามพี่มาเอ๊ะทำไมมันสวนกระแสมันต้องมีอะไรที่น่าสนใจโอ้เหมือนกับอยู่คนละโลกเลยค่ะหมอรู้สึกว่าเข้าคลาสเรียนเนี่ยพี่ได้ความรู้จากคลาสเรียนของคุณหมอมากๆเลยค่ะแล้วการปฏิบัติตัวในการทานอาหารทานอิ่มอิ่มมากๆนะคะรู้สึกว่ามันมีความสุขอะค่ะหมอตอนก่อนเข้าคอร์สนะคะพี่78ณปัจจุบันเนี่ยณถึงปัจจุบันเนี่ย ลดเหลือ64ลดไปประมาณ14กิโลพี่ก็ไปลองเจาะดูไขมันในเลือด ค่าน้ำตาลค่าไขมันค่าอะไรเนี่ย ปกติหมดเลยค่ะหมอตั้งแต่พี่เคยเจาะเลือดมานะครั้งเนี้ยค่าน้ำตาลค่าไขมันครั้งเนี้ย ดีกว่าทุกครั้งที่เจาะมาเลยค่ะได้ทานยาแล้วค่ะยาที่หมอให้กินยาความดันอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็ยาโรคข้ออะไรพวกเนี้ยพี่ก็หยุดหมดแล้วแข็งแรงขึ้นตอนเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องใช้มือเท้าที่พื้นแล้วก็ดันตัวขึ้น แล้วตอนนี้ลุกได้สบายแล้วค่ะเมื่อก่อนนะคะที่ยังไม่เข้าคอร์ส2 วันถ่ายครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ่ายทุกวันอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะการลดน้ำหนักนะคะไม่ใช่สิ่งที่ยากนะคะถ้าเข้ามาเรียนในคอร์สของหมอเนี่ยนะคะการลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่ง่ายมากและทำได้ง่ายทำได้จริง อิ่มด้วยไม่ต้องอด ไม่ต้องรู้สึกว่า อยากกินแล้วไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเรียนค่ะยังไงก็ต้องเรียนค่ะรับรองไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่เลยค่ะและรับรองว่าเราจะไม่หลงทางอีกแล้ว เพราะการลดน้ำหนักแบบโลกข้างนอกน่ะมันเหมือนเราเดินหลงทาง
อา
เดินไปล้มไปไม่ถึงเป้าหมายสักทีค่ะหมอในความรู้สึกพี่นะมันถูกมากๆเลยอะความรู้มันแพงมากเลยความรู้ในคอร์สหมอค่ะได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมาเนาะแล้วดีมากๆค่ะหมอพี่ไม่เคยเห็นคลิปไหนที่ดีและคุ้มค่ามากๆค่ะ หาที่อื่นไม่ได้นะคะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ครับ
มีที่เดียวในโลกเลยมั้งคะเนี่ยรีบเข้าคอร์สเลยค่ะถ้าคุณอยากลดน้ำหนักจริงๆ